สวัสดีครับแฟนคลับเซียวปุกท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟังเรื่องของประสบการณ์ครับ ประสบการณ์ระบบเทรดเนี่ยมันจะมีความ สอดคล้องกันอยู่นะ นั่นคือ ยิ่งคุณมีประสบการณ์มากเท่าไหร่ ระบบเทรดคุณก็ยิ่งจะเรียบง่ายมากตามเท่านั้นนะครับ ผมเคยทำ อดีตนะจำได้คุ้นๆว่า ผมสรุป จากหนังสือเล่มหนึ่งของฝรั่งบอกว่าถ้าคุณ ถ้า คุณจะต้องเขียนนะว่า คุณมี ระบบเทรดอย่างไรอ่ะ คุณเขียนคุณควรเขียนมันฮะ ลงไปใน นามบัตร กระดาษขนาดนามบัตรนะ เขียนสั้นๆลงในขนาดกระดาษนามบัตรได้โดยที่ เข้าใจได้ง่าย นั่นคือ เขาต้องการจะสื่อว่า ระบบเทรดคุณนะครับควรที่จะ เรียบง่ายมากจนขนาดที่เขียนลงในกระดาษนามบัตรครับกระดาษขนาดนามบัตรนิดเดียวครับนะ แล้วเก็ต มันก็เลย ไปสอดคล้องกับสิ่งที่ น่าจะเป็น อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะบอกว่า ถ้าคุณไม่สามารถอธิบายอ่ะ เรียกว่าเป็น ความรู้คุณละกันอธิบายอะไรบางอย่างครับที่คุณตกผลึกนะ ให้เด็กอนุบาลเข้าใจได้เนี่ยแสดงว่าคุณยัง ไม่ตกผลึกมันจริงประมาณเนี้ยผมผมผมจำได้ประมาณนี้นะคือประมาณว่า ถ้าคุณเข้าใจอะไรจริงๆอ่ะ คุณจะสามารถอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้อย่างง่ายๆคุณพอ พอผมพูดแบบนี้คุณพอนึกอะไรออกได้ไหม ทำไมอ่ะ ทำไมเราฟังสิ่งที่เซียนพูดอ่ะ มันจึงรู้สึกว่ามันง่ายจังเลยวะ คุณนึกภาพทำไม คุณฟังคุณอ่านหนังสือของวอร์เรน บัฟเฟตต์เขียนแล้วมันโคตรง่ายเลย ฟังสิ่งที่ดอกเตอร์นิเวศท่านเขียน อ่านแล้วกันคือท่านดอกเตอร์นิเวศท่านเขียน มันเข้าใจง่ายจังเลยวะใช่ไหม หรือถ้าอ่านหนังสือพี่มาร์คเบเนวนี่เข้าใจง่ายจังเลยนี่แหละ นี่คือสิ่งที่สะท้อนว่าการนำเสนอใครก็ตามนะที่นำเสนออะไรบางอย่างแล้ว คนจำนวนมากเข้าใจง่ายแสดงว่าคนนั้นน่ะ ล้ำลึกแล้วครับ ล้ำลึกเชี่ยวชาญประสบการณ์สูงแน่นอนครับ เนี่ยนี่จึง เป็นการสอดคล้องกับคำพูดของว่าเนี่ย ยิ่งคุณมีประสบการณ์มากเท่าไหร่ ระบบเทรดคุณก็ยิ่งเรียบง่ายมากตามนะครับเพราะว่าเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจอะไรลึกซึ้งจริงนะคุณจะอธิบายในแบบที่ เข้าใจง่ายโบ๊ะโป๊ะโป๊ะเลย คนทั่วไปเข้าใจง่ายแต่ คนทั่วไปจะเอาไปใช้ ไม่ได้เลย นี่เป็นสิ่งที่เป็นความย้อนแย้งที่เป็นความจริงนะ เพราะว่าถ้ามันใช้ได้จริงนะครับผมว่าคนที่อ่านหนังสือที่เซียนเขียนนะ ทุกคนนั่ง กำไรหมดละแต่ทำไมอ่ะ ก็ยังคงมีเศษส่วนเหมือนเดิมคนสำเร็จมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนล้มเหลวเนี่ยอย่างน้อยๆนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยล้มเลิกภายในสองปี หมายความว่าอะไรครับ สิ่งที่เซียนเขียนนั้น มันเข้าใจง่ายจริงมัน make sense จริงแต่ว่า เวลาไปทำอ่ะ ด้วยความที่เราประสบการณ์น้อยไง เราใช้ท่าง่ายไม่ได้ครับ ดังนั้นเนี่ย เราควรที่จะ พยายามครับ อ่านงานของเรานะ อย่าได้คิดว่ามันมีแค่นั้นเนี่ยเอาตัวอย่างผมแล้วกันคุณเลียนแบบผมแล้วกันนะ ทำไมผมจึงเขียนงานแบบโหเยอะเยอะแยะชิบเป่งเลยเนี่ยเพราะอะไรครับผมพยายาม แกะ แนวคิดพี่มาร์คครับพูดตรงนะผมแกะชิบหายเลยโคตรแกะเลย แกะว่าแก swing trade ยังไงแกมีจุดซื้อยังไงและอะไรที่มันอยู่นอกเหนือจากนั้นอ่ะ ซึ่งหนังสืออ่ะ เขาบอกอยู่แต่ว่ามันเป็นบรรทัดเล็กๆอ่ะแต่ว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่มันแบบ คุณมันต้อง เจาะเข้าไปทีละตัวทีละอักษรทีละประโยคมาขยายความอ่ะเนี่ย เห็นไหมครับว่าหนังสือพี่มาร์คเล่มเดียวนะ น่าจะประมาณสักสี่ร้อยนะสามร้อยสี่ร้อยหน้าผมผมผมเอามาขยายความได้เป็นหนังสือเป็น ยี่สิบเล่มเลย นี่ครับนี่คือนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อว่า ไอ้สิ่งที่เซียนเขาบอกครับมันมันเรียบง่ายจริง คนทั่วไปเข้าใจง่ายจริงแต่ว่า ดีเทลของมันอะโหมันแบบ แต่ละคำแต่ละประโยคนั้น มันมีความหมายซ่อนอยู่ เขาตกผลึกได้เป็นประโยคนึงเป็นคำหนึ่งนั้น มันมี อะไรหลายอย่าง ซ่อนอยู่ในนั้น เปรียบง่ายเหมือนเหมือนคุณเคี่ยวกับคุณเคี่ยวคุณเคี่ยวน้ำมันหมูเนี่ยนะ หมูเป็นกิโลอ่ะ เคี่ยวมาเป็นน้ำมันหมูได้ ไม่มากเท่าไหร่ครับเช่นกันครับนั่นแหละ การที่เขาสามารถตกผลึกเป็นคำพูดสั้นๆประโยคสั้นๆเข้าใจง่ายนั้นจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้น เขาได้โอ้โหสะสมประสบการณ์ความแนวทางกระบวนการปฏิบัติที่มันแบบ ซับซ้อนมาก ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะสื่อคือว่า หนึ่งละ พยายาม สอบถามตัวเองว่าตอนเนี้ย ระบบคุณนั่นน่ะ คุณสามารถสรุปได้สั้นกระชับที่สุดมากแค่ไหนหนึ่งนะ ถ้าถ้าคุณสามารถสรุปสั้นกระชับได้แล้วเอาไป work ต่อทำซ้ำได้แสดงว่าโอเคคุณมีประสบการณ์แล้ว คุณมีความเชี่ยวชาญระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณน่ะ โอ้โห list มาจุดซื้อต้องมี criteria หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด volume ต้องเท่านี้อะไรแสดงว่าเออคุณยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่ แต่ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยผมบอกว่านั่นแหละอย่าไปคิดว่าการยังใหม่อยู่นั้นเป็นสิ่งที่แย่นะ คุณมาถูกทางแล้ว เพราะว่าการที่คุณยังมี criteria มากมายแสดงว่าคุณ เอาของชาวบ้านมาละมาเก็บมาเรียงเอาสิ่งที่ดีๆมาสมมติคุณอ่านหนังสือจากเซียน ห้าคนเนี่ยคุณก็เอาอ่าเซียนคนเนี้ยเอามา สามเรื่องอีกคนหนึ่งสามเรื่องสามเรื่องเนี้ยเอามากลายเป็นสิบห้าเรื่องสิบห้า สิบห้าการคัดกรอง แต่ถ้าคุณเทรดนานไปนานไปนะเดี๋ยวครับ เดี๋ยวสิบห้ามันจะเหลือสิบละ สิบเหลือห้าละ ห้าอาจจะเหลือแค่สามครับนะฮะนี่เป็นสิ่งที่เป็นประสบการณ์จะทำให้คุณนั้น เรียกว่าคัด ทิ้งบางอย่างไป หรือบางอย่างอ่ะคุณไม่เป็นต้องจดละเพราะว่ามัน มันซึมลึก มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของคุณไปละ ดังนั้นเนี่ย จึงอยากจะ สรุปในคลิปนี้ว่านะ พยายามครับ พยายามทำให้ระบบคุณนั้นเรียบง่าย แต่ อย่าได้เร่งรีบ เพราะว่าถ้าคุณประสบการณ์ไม่มากพอนะถ้าคุณไม่ไม่กลั่นจากเลือดคุณนะระบบคุณต้องมาจากเลือดคุณฮะ คุณไม่กลั่นระบบคุณจากเลือดคุณนะผมว่า ความเรียบง่าย ที่คุณลอกชาวบ้านมานั้น มันจะไม่ work เลย ไม่ work เลยครับ ดังนั้นเนี่ยให้เวลาในการกลั่นเลือดประสบการณ์คุณ จนกลายเป็นระบบคุณให้ได้ เมื่อนั้นแหละครับ การที่คุณสามารถสรุประบบของคุณนั้น ย่อๆสั้นๆจนถึงขนาดลงใน กระดาษขนาดนามบัตรได้นั้น และคุณทำซ้ำได้แล้วได้ผลงานเทรดออกมาเป็น positive expectancy นะผมว่าเมื่อนั้นแหละครับ เมื่อนั้นแหละครับผมว่า คุณจะมีกำไรติดมือสม่ำเสมอแน่นอนครับนะฮะให้เวลาตัวเองนะ ให้เวลาตัวเอง ย้ำอีกครั้งว่าการที่คุณยังมี criteria ระบบเทรดที่มันโอ้โห list ยาวเหยียดต้องคัดโน่นคัดนี่แสดงว่า มันเป็นการมาถูกทางละให้เวลาตัวเองในการทำต่อไปทำต่อไปเทรดไปบันทึกไปพยายามนะครับ บันทึกการเทรดครับบันทึกไปเรื่อยครับ breakdown ซะทุกเดือนเนี่ยผมจะทำเลย ถ้าใครไม่รู้ก็ไปดูที่ช่องคริปโตเซียวนะผมจะมีทุกสิ้นเดือนผมจะมี breakdown ตัวเนี้ย ระบบผมมี win rate เท่าไหร่ risk reward เท่าไหร่และ expectancy เป็นยังไง อยากให้คุณทำตามผม แล้วถ้าคุณเนี่ย ทุกเดือนเนี่ยมีกำไรกำไรกำไรทุกเดือนนะผมว่ามันนั้นแหละครับ ทางสว่างมาละ แค่คุณให้เวลาในการทบต้นนะมันนั้นนะครับผมว่าการเทรดของคุณนะจะเป็น journey ที่เหมือนกับการเก็บเกี่ยวครับ เก็บเกี่ยวกำไรเย็นใจในเกมที่ไม่แน่นอนนะครับนะไปลงโฆษณาหนังสือซะแล้วนะครับ อีบุ๊กนะครับที่ชื่อว่าไหนวะ <laughs> เดี๋ยวนะลืม มีเยอะเกิน อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะสโตอิกศาสตร์นะครับ เล่มนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะแต่ให้ผมเทรดได้เย็นใจมากขึ้นแล้วก็โฟกัสที่กระบวนการนะครับก็มีใครที่ไม่มาเก็ตหมดโปรโมชั่นนะครับก็ซื้อราคาปกติไปนะครับสองร้อยบาทเนาะเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ